โก้ Disney Railroads ด้วยโยกได้ด้วยนะ อันนี้คือหนังสือต้นฉบับนะคะ นี่เสร็จแล้วเหมือนเป๊ะ มีทั้งน้องชิปเดลนะคะ พี่กูฟี่นะคะ พี่มินนี่แล้วก็ ข้างนอกมันอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรนะคะขบวนนี้ แต่พอดูข้างในก็คือ
มีกาน้ำชาด้วยกาน้ำ
โอ้โห เห็นน้องร่มไหมฮะ น้องร่มก็มานะคะ และมีรูปปั้นรถไฟอีกทีหนึ่ง สุดยอดว่ะเบ๊ใส่ตัวด้วยเป็นรางและน้ำชานะคะ อันนี้เด็ดสุด มี chandelier ด้วยอะมีประตูข้างในปราสาทด้วย มีปราสาทในปราสาทซะด้วย เปิดได้ด้วย อ๋อ ประตูนี้ก็เปิดได้นะคะ นี่นะคะขบวนหลัง ลองเปิดกันครั้งแรกเลย
ติดกันก็ดูแล้ว
อ่าฮะ ต่างกันไงอะ
หน้าจอเนี่ย
ต่างกันไงอะ
หน้าจอ
อ๋อ ก็คือเราดูผ่านหน้าจอได้ด้วย อุ้ย
เสียงอันนี้มาจากมือถือ
น้องจะวิ่งเหรอ ว้ายเฮ้ยวิ่งได้จริงด้วยอะ เฮ้ยโคตรน่ารัก อันนี้น่ารักจริงถอยหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่หรอ
โหโคตรเท่ โคตรเท่ พี่มิกกี้โคตรเท่ อย่างนี้นะคะ หน้าหนาวนะ อ๋อ คือเปลี่ยนเพลงแล้วเราเล่นไงอะ เฮ้ย แล้วนี้คืออะไรปูนปูนเหรอ อ๋อปูนปูนปูน ดูใกล้ๆกันนะคะ และนี่คือเลโก้ที่อุ่นกับพี่ทักไป customize มา อันนี้เราไปทำมาที่ไหนนะฮ่องกงปะ โอ้ยน่ารักจังเลยค่ะ
On your own front door. A pair of hop-along boots and a pistol that shoots is the way.